ใครที่แบบหัวร้าน หัวแหว่งหัวเว้าอย่างเงี้ยอยากดูหน้ามีมิติขึ้นหน้ารูปไข่ขึ้น เจแนะนำให้ปลูกผมเลยจ้าเพิ่งเอามาปลูกเนาะก็ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะเพราะว่ามันมันหลับค่ะทุกคนหลับหลับสลึมสลืออะไร
ผัวผมต้องผัวต้องเมีย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง jiajia Channel นั่นเองค่ะวันนี้นะคะเจียนะคะก็จะมาบอกนะคะว่าไปทำอะไรมากับผมนะคะทำไมดูแบบ
ดูหน้ามุนหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยนะคะ หลายๆคนทักมาว่าแบบ
เจียทำไมหน้านี้สวยจังทำไมหน้านี้เป๊ะจังไปทำอะไรมาบ้างนะคะก็ติดตามได้ในช่อง jiajia Channel ได้เลยนะคะทุกคน
วันนี้เราจะมารีวิวจมูกแท่งใหม่ของเรานะคะทุกคนให้ดู จะเก่งๆหน่อยนึงนะคะมันเป็นเรื่องปกติค่ะที่มันเก่ง
ในเกงหน้ารอก่อน โอ้โหได้
แบกไปได้ยังไงตั้งห้าปีคือหนักมาก เออเสริมทั้งทีก็เอาใหญ่ไปเลยเดี๋ยวมันแฟบลงอีกเนี่ยเคยได้ยินไหม
เจียก็มาทำวีเนียร์นะคะ เวลาจะทำก็คือไม่ได้ไปทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่ามันแพงค่ะ
ศัลยกรรมทั้งหมดที่เราไปทำมาอัปเดตความสวยความงามกันมาค่ะนี่นะคะเราก็ไปทำเรียกว่าปลูกไรผมมานะคะทุกคนตอนแรกอะถ้าเราถ้าเจไม่ปลูกมันจะแหว่งแหว่งเว้าเว้าอย่างเงี้ยเจก็เลยแบบเอออยากปลูกให้มันแบบดูกรอบหน้าชัดขึ้นเต็มขึ้นอะไรอย่างงี้ก็คือจะได้แบบว่าดูสวยขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาเห็นคนปลูกอะแล้วแบบหน้ามันดูมีมิติคือมันดูสวยหน้าเด็กมากเหมือนแบบเหมือนฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าผากแต่ความจริงไม่ได้ฉีดนะคะทุกคนก็คือแบบมันดูกลมอะทุกคนดูเดี๋ยวเราจะเทียบให้นะระหว่างก่อนปลูกกับหลังปลูกนะคะก็คือปลูกมาแล้วนี่มันก็ยังแบบยาวยาวไม่สุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยยังยาวแค่นี้อยู่เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ผมด้านหลังนะคะเป็นการคือเอามาปลูกเนาะก็ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะเพราะว่ามันมันหลับค่ะทุกคนหลับหลับสลึมสลืออะไรเงี้ยเออเจลืมบอกว่าทำที่ Masterpiece นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะมาให้ดูนะคะปลูกคิ้วไปเป็นยังไงบ้างแต่เราปลูกคนละรอบนะคะก็เลยทำคลิปคนละ อี พี จ้าใครที่แบบหัวหัวร้านหัวแหว่งหัวเว้าอย่างเงี้ยอยากได้หัวแบบเป็นทรงเป็นมนแบบดูหน้ามีมิติขึ้นหน้ารูปไข่ขึ้นเจแนะนำให้ปลูกผมเลยจ้าบอกเลยว่าปลูกแล้วคือลดอายุได้เยอะมากแล้วคือแบบดูหน้าแบบมีมิติสวยงามตามท้องเรื่องมากๆจ้าทุกคนนี่มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนการปลูกผมเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ต้องเข้าไปดูออกแบบด้วยกัน
ข้างหน้าเลยที่เดิมเลยค่ะ
ทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาปลูกผมที่ Masterpiece นะคะ กับคุณหมอกิฟต์นั่นเองจ้าทุกคน อ่ะทุกคนพอพอหัวล้านๆของเจียนี้ไว้นะ เหมือนว่าถ้าเรายิ่งอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งบางขึ้นเรื่อยๆนะคะ เจ๊ก็เลยตัดสินใจมาปลูกผมนั่นเองค่ะ ตอนก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนโกนหัวค่ะ ทีแรกนึกว่าพี่เขาจะโกนนิดเดียวปาดปาไปสี่นิ้วจ้า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันยาวเองจ้า ถือว่าเลี้ยงผม ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนออกแบบกรอบผมของผู้หญิงนั่นเองนะคะหมอบอกว่าถ้าเจียปลูกออกมานี่คือกรอบหน้าคือจะสวยมากเลย ราคาเหมือนแบบจะยาวแปดเมตรด้วยนะคะ อันนี้ก็ถึงเวลาพักเบรกนะคะ ที่เราจะต้องกินข้าวนั่นเองค่ะ ก็คือเราเจาะผมข้างหลังเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาแวะกินข้าวนะคะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนของเขานะเลยว่าปลูกผมนี่คือเป็นอะไรที่นานมาก เพราะว่ามันเป็นงานที่ละเอียดนะคะ ของเจียใจไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย กราฟเจ้าบอกค่อยนักต่อใดค่ะ แต่ก็นักอยู่เจ้า นี่เรามาดูหลังปลูกเสร็จกันเลยค่ะ โอ้โห ดูอันนี้คือหลังปลูกเสร็จเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าให้คลุมผ้าไว้เนาะ เจ๊ก็เลยแบบแอบเปิดอ่ะให้ทุกคนได้ดูอย่างเงี้ยว่ามันแบบเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องความสวยความงามให้ทุกคนเลยค่ะ
ปลูกผมทั้งผัวทั้งเมีย
แต่เห็นว่าแบบเหมือนมันน่ากลัวแต่มันไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนก็คือมันแบบไม่เจ็บอะเออเอาง่ายๆคือไม่เจ็บเลยแต่มันจะมีระบมนิดนึงนะคะเราต้องคาดผ้านะคะ
ตัวนี้เป็นกันแดดกันน้ำกันเหงื่อกันน้ำฝนน้ำทะเลได้หมดเลยนะจ๊ะ
หน้าหนาหน้าด้านหน้าหน้าบางหน้า
ผิวหน้าแพ้ง่ายสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้อันนี้จะขออนุญาตทาแค่บริเวณแก้มตรงนี้เนาะบริเวณตรงส่วนข้างล่างนะคะ เพราะว่าข้างบนคือปลูกผมมานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือปกปิดได้หนึ่งระดับนะจ๊ะ นี่อันนี้คือให้ดูความแบบความฉ่ำวาว ใครอยากฉ่ำวาวคือแบบไม่ต้องไปเกาลงเกาหลีชีนงชีหน้านะคะ ใช้กันแดดตัวเดียวจบเลยจ้ะ ดูนี่ทาแล้วไม่เป็นเมือกด้วยนะ อันนี้คือเกลี่ยง่ายมากบอกเลย เกลี่ยง่ายนะคะ ตัวนี้ใช้แทนรองพื้นได้เลยนะ ตัวนี้ใช้แล้วสามารถแต่งหน้าออกบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องทาแป้งฝุ่นก็ได้นะ ถ้าใครอยากหน้าฉ่ำก็ไม่ต้องทาแป้งฝุ่นก็ได้นะคะ บอกเลยว่าฉ่ำไม่ต้องทาแป้งเลยจ้า เป็นกันแดดแทนแป้งได้เลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นแต่งหน้า everyday look ของเรานะคะ ก็คือเกลี่ยเกลี่ยกันแดดเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะทาลิปนะคะ อันนี้ก็จะทาปากไปเลยนะคะ ก็จะเกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ นี่เกลี่ยไปเลยค่ะ เกลี่ยไปแบบนี้นะคะทุกคน เกลี่ยไปเลยจ้า ปากเราจะได้แบบว่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ปากจะได้มีสีนิดนึงเนาะ บอกเลยว่าตั้งแต่มีกันแดดนี่คือใช้ชีวิตง่ายมากค่ะ แล้วก็ลิปนะคะ ใช้ทาทั้งแบบตาปากแก้ม three in one ไปเลยจ้า เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยค่ะ ดูดิ อุ้ยคือแบบสาวเหมือนแบบเป็นสาววัยสิบสี่
สาวแบบอื้อหือสาวรักสุขภาพ
แดงแบบละเลือกละเลือกหน่อยนึง แดงแดงส้มๆ เหมือนสาวแบบกำลังจะแบบอยากโดนเปิดบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย นี่ดู โอ้โห แบบเขินผู้ชายสิบคนแซวก็ว่าไป นี่ดูไป อือหือ ปังฉ่ำมากค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ everyday look ของเรานะคะ ตั้งแต่มีกันแดดตัวเดียวก็คือใช้ชีวิตง่ายสบายจบ แล้วก็ลิปจบเวอร์เลย นี่เลิศ perfect มากค่ะ พอค่ะจบ ดูหน้านะคะ วันนี้นะก็คือใส่กันแดดนะจ๊ะตัวเดียวจบเลยค่ะ นี่คือโดนโดนแดดนะ เดี๋ยวเราเปิดเปิดแสงให้ก่อน นี่คือโดนแดดนะจ๊ะ ใช้กันแดดของเจียนะคะ ทุกคนตัวเดียวจบ แต่อย่าโฟกัสตรงหน้าผากนะคะ ตรงนี้นะ ที่มันไม่ได้ทานี่นะคะ เพราะว่าไปปลูกผมมานะคะ คุณหมอไม่ให้โดนเตื้อนะ
บางอันมันก็จะไม่ร่วง บางทีมันก็จะร่วงทั้งผมสั้นแล้วเส้นสั้นเส้นยาวร่วงได้หมดเลยนะคะแล้วแต่
อืมแต่รากมันติดแล้วใช่ไหมคะ
แต่รากมันติดแล้ว เวลามันร่วงรากมันจะไม่ได้ร่วงมาด้วยนะคะ มันจะร่วงแค่ผมอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่รอแค่เขาขึ้นมาเอง
ได้ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ แล้วเราเดี๋ยวเราให้พี่เขาเช็คว่ามีผัดวิตามินอะไรไหมนะพี่เขาบอกว่าอันนี้มันจะร่วงแต่รากมันจะไม่ร่วงรากมันจะติดติดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ทำเป็นตัววิตามินนะคะ สกิดนิดเดียวเอาไม่เจ็บไหมอ่ะ กลัวเจ็บแต่ไม่น่าเจ็บหรอก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ทำไมถึงเลือกปลูกก็คือรู้สึกว่าตั้งแต่เราอายุเยอะขึ้นอ่ะ ก็คือผมของเรามันก็จะแบบว่าบางลงเรื่อยๆนะคะ เจ๊ก็เลยเลือกที่จะปลูกตอนนี้ เพราะว่าเราต้องสวย ต้องใช้หน้าตาในการทำมาหากินนั่นเองค่ะทุกคน เราต้องสวยเข้าไว้นะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผล ยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไร